สวัสดีครับแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับวันนี้เจอกันกับอู๋แม่นสกอร์เข้าสู่วันจันทร์ที่ 28 สิงหาคมกันแล้วนะครับหลังจากผ่านพ้นวันเสาร์และวันอาทิตย์ฟุตบอลเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้ก็มีลีกหลักๆลงสนามทำการแข่งขันกันไม่ขาดสายนะครับโดยเฉพาะกัลโช่เซเรียอาอิตาลีและศึกลาลีกาสเปนในวันจันทร์นี้นะครับจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ดูข้อมูลกันก่อนอื่นอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยถ้ารักและชื่นชอบฟุตบอลเหมือนกัน @au99 ได้เลยครับผมไปเริ่มในเวลา 1:45 น.นะครับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกายารี่เจอกับอินเตอร์มิลานนะครับก็เกมแรกของกายารี่บุกไปเสมอกับโตริโนมาแบบไร้สกอร์0-0 ส่วนอินเตอร์มิลานนะครับเปิดบ้านเอาชนะมอนซ่ามา2-0 ซึ่งในฤดูกาลนี้งูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับถูกวางเป็นเต็งหนึ่งของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในการลุ้นแชมป์เลยทีเดียวเพราะว่าเสริมทัพได้ดีมากๆนะครับตัวรุกอาทิเช่นมาคุสตูรามนะครับเกมรับนาฟรานเชสโกอาชาบีรวมทั้งฮวนกวาดาโดตัวเก๋านะครับจากยูเวนตุสและอเล็กซิสซานเชสที่เพิ่งย้ายมาใหม่จากโอลิมปิกมักเซยด้วยส่วนฝั่งกายารี่นะครับถือว่าเป็นทีมน้องใหม่หน้าเก่ายังคงคุมทีมโดยคลาวดิโอ รานิเอรี่นะครับการเสริมทัพไม่ได้มีจุดเด่นอะไรมากนักความได้เปรียบอย่างเดียวของกายารี่คือการเล่นในบ้าน Head to Head เวลาเจอกันกายารี่เป็นรองอินเตอร์มิลานอย่างชัดเจนแพ้รวดทั้ง4นัดเวลาเจอกับงูใหญ่นะครับเสียถึง11ลูกและยิงคืนได้เพียงแค่2ประตูเท่านั้นจากเหตุผลต่างๆในวันนี้นะครับถึงแม้ว่าอินเตอร์มิลานจะออกมาเยือนผมคิดว่าพวกเขาจะเอาชนะกายารี่ได้2-0 หรือ3-1ครับส่วนอีกคู่หนึ่งในฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับคู่เที่ยงคืนครึ่งเคตาเฟ่เจอกับอาลาเบสครับก็คู่นี้ผลงานของเกตาเฟ่2นัดที่ผ่านมาเสมอ1แพ้1ขณะที่อาลาเบสยังมีชนะได้1เกมนะครับแล้วก็แพ้1นัดซึ่งเกมที่อาลาเบสเอาชนะได้เป็นผลงาน masterpiece ชนะเซบีย่า4-3 ส่วนเคตาเฟ่นั้นเพิ่งแพ้จิโรนาในการออกไปเยือนถึง0-3ครับจริงๆแล้วคู่นี้มีหลายๆอย่างนะครับค่อนข้างสูสีแล้วก็คู่คี่กันมากๆโดยเห็นได้อย่างศักยภาพของนักเตะและที่สำคัญผลงานการเจอกันคู่นี้เหลือเชื่อมากๆนะครับโอกาสนะครับที่จะจบลงด้วยการเสมอกันมีเยอะจริงๆเพราะเจอกัน6เกมหลังสุดจบลงด้วยการเสมอกันหมดเลยนะครับซึ่งอาราเบสออกมาเยือนวันนี้ผมเชื่อว่าพวกเขามองถึงผลเสมอได้เป็นอย่างน้อยโอกาสคู่นี้จะจบลงด้วยการเสมอกันนะครับ1-1หรือแม้กระทั่งสกอร์แบบ0-0ก็มีอยู่ไม่น้อยครับฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าทีมที่มาเยือนอย่างอาราเบสจะไม่แพ้ในการเล่นวันนี้นะครับสำหรับ2ทีมที่คิดว่าน่าจะทำผลงานที่ดีในค่ำคืนวันจันทร์นะครับทั้งอินเตอร์มิลานและอาราเบสฝากเอาไว้ด้วยนะครับและขอทุกคนชื่นชอบแล้วก็ติดตามฟุตบอลกันอย่างมีความสุขเหมือนเดิมนะครับและรักชื่นชอบฟุตบอลเหมือนกันฝากไว้ด้วยที่ @au99 นะครับส่วนในวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ